แล้วเราจะสร้างรายได้ได้ไง การสร้างรายได้ทุกท่านสมัครเข้ามาเสร็จเพื่อจะเปิดร้านค้า สมัครเข้ามาเสร็จเปิดร้านค้า ปักหมุดเปิดร้านค้าเสร็จ แล้วหลังจากนั้นบอกต่อผู้คนออกไปจะคนรู้จักคนไม่รู้จักบอกต่อเขาออกไป ถ้าวันนี้เราแนะนำเพื่อนหนึ่งคนให้มาเป็นมาทำเป็นเป็น dealer บริษัทเนี่ยนะครับเราสมัครเข้ามาเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราจะเป็นตำแหน่ง basic เราแนะนำหนึ่งคนบริษัทจะแบ่งคอมมิชชั่นค่าการตลาดให้เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีคนสมัครเข้ามาซิม พันห้าร้อย บริษัทให้สามร้อย นะให้สามร้อยคุณจะแนะนำกี่สาขาก็ได้สาขาที่สองคุณก็ได้สามร้อยสาขาที่สามก็ได้สามร้อยสาขาที่สี่คุณก็ได้สามร้อยสาขาที่ห้าคุณก็ได้สามร้อย แนะนำห้าสาขาคุณได้คอมมิชชั่นกลับมาเนี่ยพันห้าคืนทุนหรือยังฮะใครว่าคืนทุนแล้วกด เจ เจ็ด หน่อยครับ คุณสมัครเข้ามาเนี่ยเปิดสิทธิ์ dealer พันห้าเนี่ยแนะนำห้าคนคุณคืนทุนแล้วเนี่ยพันห้า มันเสี่ยงตรงไหนครับในชีวิตนี้เนี่ยเรารู้จักคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะเกินห้าคนไหมฮะ ใครรู้จักคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือแล้วเขาไม่ปฏิเสธการมีรายได้เพิ่มเกินห้าคนช่วยกด เจ เจ็ด หน่อยครับมันเสี่ยงตรงไหนครับ มันเสี่ยงตรงไหนเราได้ซิมมาหนึ่งซิมเราได้อินเทอร์เน็ตเนี่ยสี่เมกะบิต per sec เล่นอินเทอร์เน็ตไปเลยสามสิบวันเราได้ค่าโทร หนึ่งพัน บาทอยู่ในซิมเนี่ยแล้วเราบอกต่อเพื่อนเราพี่เราญาติเราเนี่ยแค่ห้าคนเราได้เงินคืนมาแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ไออินเทอร์เน็ตก็เล่นฟรีโบนัสค่าโทรก็อยู่ในนี้มันเสี่ยงตรงไหนฮะ ใครว่าไม่เสี่ยงกดแปดแปดครับแนะนำแค่ห้าซิมมันได้ทุนคืนแล้วครับตั้งแต่ซิมที่หกเป็นต้นไปเนี่ยมันคือกำไรแล้วตลอดชีวิตครับมันคือกำไรแล้วคุณต้องไปเสี่ยงอะไรฮะแนะนำกี่ซิมเนี่ยคุณได้ซิมเลยซิมละสามร้อย สามร้อย สามร้อย สามร้อยครับแนะนำครบยี่สิบซิมเนี่ยนะฮะคุณได้เลื่อนตำแหน่งไปเป็นตำแหน่งที่สองที่ชื่อว่า Star Dealer โดยไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรแล้วไม่ต้องไปลงทุนอะไรแล้วครับแนะนำแค่ยี่สิบซิมคุณได้เลื่อนตำแหน่งในโครงการนี้ยี่สิบซิมเนี่ยคุณได้คอมมิชชั่นไปแล้ว หกพัน คุณได้โบนัส one time reward อีก สองพัน นะฮะรวมแล้วเนี่ย แปดพัน ครับเพื่อนๆครับ ใครว่าเป็นไปได้แนะนำคนเนี่ยยี่สิบคนเนี่ยนะฮะไม่มีกำหนดระยะเวลาครบเมื่อไหร่คุณได้ไปเลยนะฮะรวมๆ แปดพัน ใครว่าเป็นไปได้กดแปดแปดให้หน่อยครับแค่นี้เองไม่ได้มีความเสี่ยงไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลยครับใครที่เขาสมัครเข้ามาเนี่ยเขาได้ธุรกิจ ด้วยเงิน หนึ่งพันห้าร้อย เขาได้ซิมไปใช้งาน เขาได้เน็ตสี่เมกเขาได้โบนัสค่าโทรคนที่สมัครเข้ามาเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้อะไรเลยครับเขามีแต่ได้กับได้